ตอนนี้ก็ เข้าสู่ การเรียนการสอนใน ชั่วโมงที่2จะเป็นอย่างไร มาดูกัน สำหรับวันนี้ สำหรับในคาบนี้เนี่ย ถ้าต่อมาจากใน ครั้งที่แล้วก็คือในเรื่องของโครงสร้าง แล้วก็หน้าที่ของเซลล์ใช่ไหม ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย แม่บอกว่าเราจะเน้นย้ำในเรื่องของเยื่อหุ้มเซลล์แล้วทีนี้เยื่อหุ้มเซลล์มันจะเกี่ยวข้องอะไรกับการลำเลียงสารเข้าแล้วก็ออกจากเซลล์มาดูกันสำหรับวันนี้ที่เราจะเรียนการลำเลียงสารเข้าแล้วออกจากเซลล์มันเกี่ยวข้องกับเยื่อหุ้มเซลล์ยังไงบ้างมาดู อย่างแรกเลยที่เราจำเป็นจะต้องรู้ในเรื่องของการลำเลียงสารไม่ว่าจะเข้าหรือว่าออกจากเซลล์เนี่ยมันจะมีอยู่2แบบใหญ่ๆเลยก็คือถ้าใช้ในลักษณะของขนาดโมเลกุลนะที่เป็นตัวแบ่งหรือตัวแยกอย่างเช่นพวกอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็แบบที่2การลำเลียงสารโดยการสร้างเวสิเคิลทำไมถึงต้องแบ่งแยกแบบนี้อาจจะเป็นในเรื่องของขนาดโมเลกุลถ้าโมเลกุลเล็ก ก็สามารถที่จะผ่านได้เลยแต่ถ้าในกรณีที่โมเลกุลมันมีขนาดใหญ่ล่ะมันจะเป็นจะต้องทำอย่างไร มาดูในส่วนแรก การลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ การลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์แสดงว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร เกี่ยวข้องกับเยื่อหุ้มเซลล์หรือ cell membrane นั่นเอง มาดูในเรื่องของการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์จะแบ่งออกเป็น2รูปแบบเลยก็คืออย่างแรกการลำเลียง แบบที่ ใช้พลังงานหรือไม่ใช้พลังงาน ไม่ใช้พลังงานหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า passive transport นั่นเองตัวอย่างเช่นอะไรตัวอย่างเช่นพวกการแพร่การ osmosis การแพร่แบบ facilitate หรือ dialysis imbibition อะไรพวกนั้นหรือแม้แต่การแลกเปลี่ยนไอออน <laughs> บางครั้งที่เรียกไอออนบางครั้งเรียกไอออน หลงและการแลกเปลี่ยนไอออนและแบบที่2ก็คือในเรื่องของการลำเลียงแบบที่ใช้พลังงานหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า active transport นั่นเองมาดูแบบแรกเลยการลำเลียงสารแบบที่ไม่ใช้พลังงานหรือ passive transport แน่นอน passive transport อย่างแรกที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้แล้วก็คิดว่าได้เรียนมาตั้งแต่ เด็กๆ อย่างเช่นม.ต้นประถมเนี่ยต้องได้ยินคำนี้บ้างแหละ diffusion การแพร่หรือ diffusion เนี่ยจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ของอะไร เคลื่อนที่ของอนุภาคของสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นการแพร่ของแก๊สจากถุงลมปอดใช่ไหมเข้าสู่พวกเซลล์เม็ดเลือดแดงนั่นเอง อันนี้ก็คือในส่วนของลักษณะของการยกตัวอย่าง แต่ในส่วนของปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ตรงนี้แม่จะไม่ได้ลงลึกนะ แต่แม่แค่อยากให้รู้ว่าเวลาที่มันเกิดการแพร่เนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของความเข้มข้นของสาร ขนาดของอนุภาค อุณหภูมิ ความดัน สถานะตัวกลาง แล้วก็ความสามารถในการละลายของสาร มันจะเกี่ยวข้องกันหมดเลยในส่วนของการแพร่นั่นเอง ทีนี้มาดูในส่วนของตัวอย่างการแพร่ในชีวิตประจำวันของพวกเราหันแน่ จากรูปเวลาไปวัดหรือว่าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน เราจะได้กลิ่นธูป การที่เราได้กลิ่นธูปนะลูก มันก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการแพร่ในชีวิตประจำวันของพวกเรา หรือการที่ เราฉีดน้ำหอม การที่เราฉีดน้ำหอม หรือการที่เรานั่งเรียนอยู่แล้วเราได้ กลิ่นอาหารโชยมาเลย พัดมานำพาซึ่งความหิวมาจากไหน ครัวใหญ่ ในส่วนนั้นก็เป็นในส่วนของการแพร่ในชีวิตประจำวันพวกเรา แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราทำการทดลองจากภาพเห็นไหม ด่างทับทิมเอาใส่ในน้ำเกิดการ ถ้าโดยทั่วไปก็คือเกิดการละลาย แต่ในส่วนนี้ก็คือลักษณะของ การแพร่ การแพร่อย่างที่ว่าก็คือแพร่จากบริเวณที่มีความเข้มข้น สูงไปหาบริเวณที่มีความเข้มข้น ต่ำนั่นเอง สุดท้ายแล้วมันก็จะเกิดภาวะที่สมดุลก็คือไม่สามารถที่จะละลายได้อีกนั่นเอง ทีนี้มาดู ถ้าเป็นในเรื่องของออสโมซิส การออสโมซิสเนี่ยมันจะเริ่มมีการ เยื่อหุ้มเซลล์เข้ามาเกี่ยวข้องและ การแพร่ ไม่ใช่การแพร่ มันคือลักษณะของการแพร่ของน้ำผ่านเยื่อหุ้มเซลล์จำไว้ว่ามันจะมีคำว่าเยื่อหุ้มเซลล์เข้ามาเกี่ยวข้อง การแพร่ของน้ำผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ นั่นแสดงว่าคุณสมบัติมันเป็นยังไง สมบัติของมันก็คือมันเป็นเยื่อเลือกผ่านใช่ไหมเยื่อหุ้มเซลล์ดังนั้นมันก็จะยอมให้สารบางชนิดผ่านได้เท่านั้น ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการแพร่ของน้ำจากบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำ บริเวณที่มีความเข้มข้นของสารละลายต่ำไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารละลายที่สูงกว่า จากภาพดูถ้าภาพด้านล่างซ้ายมือของพวกเราใช่ไหมภาพนี้ บริเวณ บีเกอร์ บีเกอร์ใช่ไหมมีเยื่อหุ้มเซลล์ก็คือแถบสีแดงๆกั้นเอาไว้ ตรงนี้เนี่ย เป็นเยื่อหุ้มเซลล์ฝั่งซ้ายมือจะมีโมเลกุลของน้ำตาลอยู่1โมเลกุล ฝั่งขวามือจะมีโมเลกุลของน้ำตาลอยู่4โมเลกุลฝั่งไหนมีความเข้มข้นมากกว่ากันแน่นอนฝั่งขวามือนั่นเองฝั่งขวามือมี4โมเลกุลดังนั้นลักษณะก็คือน้ำเนี่ยมันจะแพร่ ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงดูภาพถัดมาลักษณะของการออสโมซิสไปเนี่ย จากความเข้มข้นต่ำไปหาความเข้มข้น สูงหรือเป็นภาพเคลื่อนไหวด้านข้างเห็นไหมน้ำตอนแรกเท่ากันแต่ถ้ามี เยื่อหุ้มเซลล์หรือเยื่อเลือกผ่านตรงนี้เนี่ยกั้นเอาไว้ บริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำมันก็จะไปหาบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงอ้าว แล้วออสโมซิสเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกี่รูปแบบ ออสโมซิสแบ่งออกเป็น3รูปแบบด้วยกันรูปแบบแรกก็คือในส่วนของ hypotonic solution ลองพูดตาม hypotonic solution โอเคอันนี้พูดเองเออเอง hypotonic solution นะลูกมันจะเป็นลักษณะของ สารละลายที่ ความเข้มข้นสารละลายภายนอกเซลล์เนี่ยมันจะมีความเข้มข้นน้อยกว่าภายในเซลล์ดังนั้น ในเมื่อมันมีความเข้มข้นน้อยกว่าภายในเซลล์ พวกสารละลายนอกเซลล์มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะออสโมซิสเข้าสู่ภายในเซลล์ออสโมซิสเข้าเกิดเป็นอะไรเซลล์มันก็จะ เต่งขึ้น เขาเรียกอะไรโป่งขึ้นเต่งขึ้น หรืออาจจะแตกได้ดังนั้นหลักการจำ hypotonic ก็คือโปขึ้นโปขึ้นเต่งจนแตกได้นั่นเองอันนี้ก็คือในแบบแรกก็คือในส่วนของ hypotonic solution นั่นเอง แบบที่สอง ก็คือในส่วนของ isotonic solution isotonic solution เนี่ยจะเป็นลักษณะของความเข้มข้นของสารละลายภายนอกเซลล์แล้วก็ความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์เนี่ยมันเท่ากันดังนั้นเวลาที่เราเอาเซลล์ใส่ไปในสารละลายชนิดนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่น้อยมากนั่นเอง ดังนั้นเซลล์จะเปลี่ยนแปลงไหมในหัวข้อนี้ถ้าเป็น isotonic solution เซลล์มันจะไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเอง สังเกตดูโดยส่วนมากเวลาที่เราทดสอบหรือทำการทดลองเนี่ยเราก็จะใช้พวกเซลล์เม็ดเลือดแดงเพราะอะไรหาง่ายเหรอเปล่านะบางทีก็ต้องใช้เลือดแต่มันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก แบบที่3ก็คือในส่วนของ hypertonic solution hypertonic solution เนี่ยจะเป็นลักษณะของความเข้มข้นของสารละลาย นอกเซลล์มันจะมีความเข้มข้นมากกว่าสารละลายภายในเซลล์ นอกเซลล์เข้มข้นมากกว่าในเซลล์ดังนั้น อะไรจะไปหาอะไรอะไรจะไปหาอะไรแน่นอน สารละลายภายในเซลล์เราเนี่ยก็ต้องออสโมซิสออกไปหาเขาออกไปหาสารละลายภายนอกเซลล์ ถ้าออสโมซิสออกไปเกิดอะไรขึ้น เซลล์มันก็เหี่ยวนั่นเอง การเกิด hypertonic solution เนี่ยมันจะทำให้เซลล์เหี่ยว ย้ำนะออสโมซิสจะมีอยู่ 3 รูปแบบ hypotonic solution เต่งจนแตก isotonic solution เท่าเดิม แล้วก็ hypertonic solution ก็คือลักษณะของเซลล์เหี่ยวเลยนั่นเอง ต่อมา ถ้าเป็นปัจจัยอันนี้ก็ไม่ลงลึกไม่เน้นย้ำเหมือนกัน ปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องกับการออสโมซิสก็อย่างเช่นพวกความเข้มข้นของสาร อุณหภูมิขนาดอนุภาค และที่สำคัญก็คือในส่วนของสมบัติของเยื่อกั้นนั่นเอง ทีนี้มาดูในส่วนของตัวอย่างที่เราจะเห็นได้ในชีวิตประจำวันของเราเลยก็คือในส่วนของการล้างผักหรือการเอาดอกไม้ไปแช่ในน้ำในแจกันอะไรพวกนี้ ในส่วนนี้เนี่ยก็คือตัวอย่างของออสโมซิสนั่นเอง ทีนี้มาดูตัวถัดมา ในเรื่องที่ 1.3 การแพร่แบบ facilitate การแพร่แบบ facilitate ภาษาอังกฤษว่ายังไง facilitated diffusion พวกนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของอะไรของการเคลื่อนที่โมเลกุลของสารผ่านเยื่อเลือกผ่านกันจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารสูงไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารต่ำโดยอาศัยอะไรอาศัยโมเลกุลของโปรตีนเป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์เป็นตัวผ่านเอง carrier protein ลักษณะของพวกนี้ ตัวอย่างเช่นอะไร อันนี้เราจะไม่ค่อยคุ้นหรอกตัวอย่างเช่น การลำเลียงสารที่เซลล์ตับหรือการลำเลียงสารที่เซลล์บุผิวลำไส้เล็ก หรือการลำเลียงน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่เซลล์เม็ดเลือดแดงจะสังเกตได้ว่าการแพร่แบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเท่านั้น มาดูตัวถัดมาคืออะไร dialysis dialysis เนี่ยจะเป็นลักษณะของการแพร่ของสารตัวถูกละลายหรือสารอื่นๆที่ไม่ใช่น้ำที่มันไม่ใช่น้ำผ่านเยื่อเลือกผ่าน ก็คือลักษณะของผ่านจากความเข้มข้นของสารมากเนี่ยไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารน้อย อย่างเช่นพวกอะไรการกำจัดของเสียออกที่หน่วยไต หน่วยไตภาษาอังกฤษศัพท์ชีวะ nephron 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 โอเค หน่วยไต nephron ของสัตว์นั่นเอง ในส่วนนี้ก็คือในส่วนของ dialysis ต่อมาก็คือในส่วนของ imbibition ถ้าเราเห็นภาพไม่ต้องคิดอะไรมากเลย imbibition เนี่ยจะเป็นกระบวนการดูด ของเหลวดูดน้ำ คิดง่ายๆก็คือลักษณะของการที่ตัวอย่างเลยเมล็ดพืชแห้งๆเนี่ยเราเอาไปแช่ในน้ำมันก็จะมีการดูดน้ำเข้าไปภายในเซลล์เพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้มันพองตัวแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นแล้วมันจะมีประโยชน์ยังไง การที่มันพองตัวขยายใหญ่ขึ้นมันจะสำคัญต่อการงอกของเมล็ดพืชนั่นเอง ถ้าเชื่อมโยงไปถึงการงอกของเมล็ดพืชเวลาการงอกเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องอาศัยแสงแต่จำเป็นจะต้องอาศัยพวกน้ำแล้วก็ความชื้นพวกนั้นแต่ในเรื่องของการเจริญเติบโตจำเป็นจะต้องใช้แสงด้วยนะคะ ทีนี้มาดู แบบที่ 6 การแลกเปลี่ยนไอออน Ion exchange ลักษณะนี้เราจะเจอในพวกพืชในรากพืชลักษณะของมันก็คือการแลกเปลี่ยนอย่างเช่นพวกไฮโดรเจนไอออนภายในเซลล์รากพืชกับพวกโพแทสเซียมไอออนในดินนั่นเองลักษณะนี้จะเกิดขึ้นอย่างเช่นพืชที่แม่ยกตัวอย่างไปนะลูก ต่อมา active transport active transport แสดงว่าเป็นการลำเลียงโดยอาศัยอะไรอาศัยพระ อะไรลูกพลังงานเนี่ยพูดเองเออเองแหละหลังๆมาเนี่ย active transport พวกนี้เนี่ยจะเป็นการแพร่ โดยที่ อะไรโดยที่อาศัยพวกพลังงาน ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างตัวอย่างก็เช่นการ เกิดโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มที่เซลล์ประสาทหรือการดูดซึมสารอาหารที่ลำไส้เล็กหรือการดูดสารอาหารที่มันมีประโยชน์กลับคืนที่ท่อหน่วยไต พวกนี้ลักษณะพวกนี้มันจะเป็นการที่ เขาเรียกว่าการลำเลียงแบบที่มันใช้พลังงาน แน่นอน อันนี้ตัวอย่างไปจำให้ได้นะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไง ต่อมาแบบที่สอง ทวนแบบแรกทวนแบบแรก แบบแรกเนี่ยก็คือการเขาเรียกอะไร การลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์การลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ก็จะแบ่งออกเป็น passive transport แล้วก็ active transport passive transport แล้วก็ไปดูว่ามันจะเป็นในส่วนของพวกการแพร่ osmosis การแพร่แบบ facilitate การแลกเปลี่ยนไอออน imbibition อะไรพวกนั้นไปจำหัวข้อตรงนี้ให้ได้แล้วก็ดูว่าตัวอย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่ถ้าเป็นในส่วนของ active transport หรือการลำเลียงแบบที่ใช้พลังงาน พวกนี้ลักษณะแบบสำคัญสำคัญที่เราจะเห็นบ่อยๆหรือในหลายๆข้อสอบที่เราจะเห็นก็คือในส่วนของโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มที่บริเวณเซลล์ประสาทนั่นเอง ต่อมาในส่วนของแบบที่2ก็คือการลำเลียงสารโดยการสร้าง vesicle ทำไมมันต้องสร้าง vesicle เพราะว่าอะไรพวกเราคิดว่าอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เพราะว่าเริ่มเขินตัวเองละเพราะว่าขนาดโมเลกุลที่มัน ใหญ่ขึ้นนั่นเองมีลายเด้งมา สุขสันต์วันเกิดนะ ในส่วนนี้ การลำเลียงสารโดยการสร้าง vesicle แสดงว่าโมเลกุลเนี่ยมันต้องใหญ่ขึ้นมา มันมีรูปแบบอะไรบ้าง การลำเลียงสารโดยการสร้าง vesicle นะลูก มันจะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดตามเขาเรียกว่าอะไร ตามทิศทางการเข้าแล้วก็ออก อย่างแรกเลยก็คือ exocytosis แล้วก็แบบที่ 2 ก็คือ endocytosis exo กับ endo แตกต่างที่ลงตัวมาก มาดูแบบแรก exocytosis เราคิดว่า exocytosis เป็นการลำเลียงสารเข้าหรือออก เข้าหรือออก ดูจากภาพเข้าหรือออก ถูกต้องลูก มันคือการลำเลียงสารที่มันมีโมเลกุลขนาดใหญ่ ออกจากเซลล์ ออกจากเซลล์ อย่างเช่นพวกเอนไซม์พวกนั้น หรือพวกฮอร์โมนพวกนั้น มันจะมีขนาดโมเลกุลที่ใหญ่ มันก็เลยแพร่แบบ เขาเรียกอะไร การแพร่แบบผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ไม่ได้ มันก็ต้องมีการสร้าง vesicle ขึ้นมา ลักษณะพวกนี้ exocytosis จำไว้เลยคือการ ลำเลียงสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ออกนอกเซลล์นั่นเองอย่างเช่นการนำของเสียออกจากเซลล์ของอะไร ของอะมีบา ถ่ายย้ำอะมีบาเป็นอะไร เป็นสัตว์ไหม อะมีบาเป็นพวกโปรตีสเป็นพวกสัตว์เซลล์เดียวพวกนั้นนะลูก ทีนี้มาดูแบบที่ 2 ก็คือในส่วนของ endocytosis endocytosis เนี่ยจะเป็นในส่วนของลักษณะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันทำงานตรงข้ามกับ exocytosis ถ้า exo คือการลำเลียงออกใช่ไหม ดังนั้น endo มันจะเป็นการลำเลียงสารขนาดใหญ่เข้าสู่ภายในอะไรในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนั่นเองอ่ะทีนี้ความแตกต่างเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับกลไกหรือวิธีการลำเลียงสารเข้า อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างแรกเลย อันนี้ต้องคุ้นแล้วก็ต้องจำให้ได้ อย่างแรก phagocytosis phagocytosis แบบที่สอง pinocytosis pinocytosis แล้วก็แบบที่สาม receptor mediated endocytosis หรือการนำสารเข้าสู่เซลล์โดยอาศัยตัวรับ ภาษาอังกฤษแม่อาจจะไม่คล่องนะ พวกเราก็ต้องแบบฝึกบ้างถูๆไถๆกันไปพวกเรา มาดูแบบแรก แบบแรก phagocytosis แม่บอกเลย ในส่วนนี้เนี่ยออกข้อสอบบ่อยมาก อย่างเช่นเวลาสอบเข้ามหาลัยหรือสอบนู่นสอบนี่อ่ะส่วนมากจะเห็นคำว่า phagocytosis Phagocytosis เนี่ยจะเป็นลักษณะของการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์ ซึ่งจะพบได้ในพวกเซลล์ของพวกอะมีบาแล้วก็เซลล์เม็ดเลือดขาวทำไมถึงพบในพวกอะมีบาอะมีบามันก็ต้องหาอาหารใช่ไหม แต่เซลล์เม็ดเลือดขาวก็คือกำจัดอะไร กำจัดเชื้อโรคนั่นเอง ลักษณะของมัน มันจะเป็นลักษณะของการยื่น การยื่นของพวกไซโทพลาซึม ไซโทพลาซึมคืออะไร ครั้งที่แล้วที่แม่บอก องค์ประกอบของพวกเซลล์เนี่ยอย่างน้อย 1 ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ 2 ไซโทพลาซึม 3 นิวเคลียส ในส่วนของไซโทพลาซึมก็จะมีพวกไซโทซอลแล้วก็ออร์แกเนล ฟาโกไซโทซิสเนี่ยจะเป็นลักษณะของการยื่นไซโทพลาซึมออกไปโอบล้อม ยื่นออกไปโอบล้อมดูจากภาพ มันจะยื่นออกไปโอบล้อม ลักษณะของการยื่นออกไปเนี่ยเขาจะเรียกว่า pseudopodium หรือเป็นพวกเท้าเทียมเข้าไปโอบล้อมอาหาร หรือเข้าไปโอบล้อมเชื้อโรค แล้วก็กินเข้าไปเกิดเป็น vesicle หลุดเข้าไปในเซลล์นั่นเองวิธีการกินแบบนี้เขาจะเรียกว่า phagocytosis นั่นเอง ทีนี้มาดูในแบบที่2 แบบที่2ก็คือในส่วนของ pinocytosis pinocytosis มันจะแตกต่างจาก phagocytosis ในจุดที่ถ้าเป็น phago คือเรายื่นไปหาเขาใช่ไหมยื่นเท้าเทียมออกไป ให้ไซโทพลาซึมมันไหลไปไปโอบล้อม แต่ในส่วนของ pinocytosis เนี่ยดูจากภาพดูภาพด้านล่างประกอบไปด้วยนะ pinocytosis เนี่ยจะเป็นลักษณะของ การเว้าเข้ามา การเว้าของเซลล์ การเว้าของเซลล์ การเว้าแล้วรอให้พวกอาหารหรือเซลล์หรือ สารต่างๆเนี่ยตกเข้ามาในบริเวณที่เว้าลงไปในเซลล์ดูจากภาพ plasma membrane พวกเยื่อหุ้มเซลล์เว้าเข้าไป แล้วก็รอพวกอนุภาคพวกกลมๆสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมพวกนั้น หลุดเข้าไปไหลเข้าไปอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของวิธีการนำสารที่มี โมเลกุลขนาดใหญ่เข้าสู่เซลล์ ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างพวกนี้ ตัวอย่างเช่นการนำสารเข้าสู่เซลล์ที่ เซลล์หน่วยไต หรือการนำไขมันเข้าสู่เซลล์เยื่อบุของลำไส้เล็กพวกนั้นนั่นเอง อันนี้ก็คือลักษณะของ pinocytosis ลักษณะของ pinocytosis แบบนี้เขาจะเรียกว่าการดื่มของเซลล์ cell drink ต่างกันนะ ถ้าเป็น phagocytosis คือลักษณะของการไปโอบ ล้อมกินของเขา แต่ถ้าเป็น pinocytosis จะเป็นลักษณะของการ เว้าแหว่งเข้ามา แล้วก็รอให้สารพวกนั้นตกเข้ามาภายในเซลล์ แล้วก็หุ้มเกิดเป็น vesicle แล้วก็ลำเลียงเข้าไปในเซลล์นั่นเอง อ้าว แบบสุดท้าย แบบสุดท้าย แบบสุดท้ายเอามีความแจ้งเตือนว่าอินเทอร์เน็ต เชื่อมต่อช้ามาก แบบสุดท้ายก็คือการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์ โดยอาศัยตัวรับ ตัวรับภาษาอังกฤษก็คือ receptor receptor mediated endocytosis พวกนี้เนี่ยจะเกิดบริเวณเยื่อหุ้มเซลล์เลย แล้วคำว่าอาศัยตัวรับหรือ receptor เนี่ย เด็กๆสังเกตดู บริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ บริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ สีชมพูสีฟ้า พวกนั้นจะมี ตัวรับคล้ายๆกับตัว Y เห็นไหมคล้ายๆกับตัว Y เอาภาพขวามือดีกว่า มันชัดเจนดี receptor เลยเขียนชัดเจนมาก receptor ตัว Y คือ receptor แล้วพวกสารพวกโมเลกุลเนี่ยก็คือไอ้พวกวงกลมแล้วก็สามเหลี่ยมคำว่า receptor แสดงว่ามันจะต้องจำเพาะแล้วก็เจาะจงต่อสารนั้นๆ อย่างเช่น receptor ตัวนี้มีลักษณะแหว่งลงมา เป็นตัว Y ตัว Y แบบสามเหลี่ยมใช่ไหม ดังนั้นโมเลกุลหรือสารที่มันจะรับกับ receptor ตัวนี้ได้ ก็ต้องมีขนาดแล้วก็รูปร่างที่ประจวบเหมาะพอดีเป๊ะ มันถึงจะมาจับคู่กับ receptor ตัวนี้ได้ เวลาที่มันจับคู่เสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะทำอะไร มันก็จะเกิดลักษณะเว้า จับเสร็จปั๊บ มันจะค่อยๆเว้า ค่อยๆเว้า แล้วก็หลุดเข้ามาภายในเซลล์นั่นเอง อย่างเช่นอะไรบ้างตัวอย่าง อย่างเช่นการนำสารพวกไกลโคโปรตีนเข้าสู่เซลล์ไข่ ซึ่งมันเป็นเซลล์ที่ยังไม่ได้เจริญเติบโตเต็มที่ของไข่นั่นเอง อันนี้ก็คือในส่วนของ ลักษณะ เขาเรียกว่าอะไร ลักษณะของการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์เนี่ยแชทเด้งมาตลอดเลย การลำเลียงสารเข้าแล้วก็ออกจากเซลล์นั่นเอง อันนี้จะเป็นการอัดที่ห้องเผื่อไว้เวลาที่เราสงสัยหรือการเรียนเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะดูเพิ่มเติมจากเนื้อหาในส่วนของการเรียนในห้อง อันนี้จะเอาไว้ให้เพื่อนแบบเรียนออนไลน์ประหยัดเวลาเพื่อนเน็ตไม่เสถียรอะไรแบบนี้ accident เกิดขึ้นได้เสมอ ทีนี้อย่าลืมไปทบทวนการลำเลียงสารเข้าและ ออกจากเซลล์ แบ่งออกเป็น2แบบใหญ่ๆ ก็คือการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ แล้วก็การสร้าง vesicle แสดงว่าเขาต้องใช้ขนาดโมเลกุลเป็นตัวกำหนดเนาะ ถ้าเป็นการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ ก็จะเป็นลักษณะของ passive transport แล้วก็ active transport ก็คือในส่วนของไม่ใช้พลังงานและใช้พลังงานแต่ละอย่างมีอะไรไปทบทวนแม่ย้ำแล้วหลายรอบ การแพร่ osmosis imbibition หรือการแลกเปลี่ยนไอออนอะไรพวกนั้น โซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม ที่เซลล์ประสาทเนี่ยเป็นแบบไหนนะ อย่าลืมไปทบทวน แล้วก็ในส่วนของเขาเรียกอะไร การสร้าง vesicle พวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของการลำเลียงออกแล้วก็ลำเลียงเข้า ถ้าเป็นลำเลียงออกจากนอกเซลล์เนี่ย ออกไปนอกเซลล์ เขาจะเรียกว่า exocytosis แต่ถ้าเป็นในส่วนของการลำเลียงเข้า เขาจะเรียกว่า endocytosis ซึ่ง endocytosis ก็จะแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบ ก็คือในส่วนของ อะไร phagocytosis pinocytosis แล้วก็ receptor mediated endocytosis นั่นเอง คำถาม การกินเชื้อโรคของเซลล์เม็ดเลือดขาว เป็นลักษณะของ exocytosis หรือ endocytosis หรือรูปแบบใด อันนี้อย่าลืมไปคิดพูดย้ำหลายรอบมากสำหรับวันนี้ก็จบการ present การนำเสนอเพียงเท่านี้นะลูก อันนี้อยากจะฝากไว้ว่าชีวิตคนเรามองไปข้างหน้าอย่างมีความหวังและมองไปข้างหลังให้เป็นบทเรียน ตั้งจุดมุ่งหมายในชีวิตเอาไว้ว่าเราอยากจะทำอะไรให้ชีวิตของเราแล้วก็เดินต่อไปในตามทางที่เราต้องการเหนือสิ่งอื่นใดทำตัวเองให้มีความสุขโดยที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ